สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับ รีวิววันนี้เราขอมาเปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้แก้วจะมารีวิวกล้องให้กับทุกคนได้ดูนะครับ นั่นก็คือ Canon EOS R เจ็ด ตัวนี้นั่นเองนะครับ ทาง Canon Thailand ส่งกล้องตัวนี้มาให้แก้วได้ทดลองใช้งานเนี่ย เป็นระยะเวลาประมาณ เจ็ด วันนะครับ และเขาบอกกับแก้วว่ากล้องตัวนี้ภาพนิ่งก็เก่ง วิดีโอก็เก่ง กันสั่นก็ดีด้วยนะครับ ซึ่งเหมาะกับคนที่เป็น content creator แบบแก้วมากเลยที่อยากจะได้กล้องแค่ตัวเดียวทำได้ทุกอย่างนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยแก้วจะไม่ได้เอากล้องตัวนี้มาถ่ายรีวิวเน้นแบบแต่ละฟีเจอร์เน้นไฮไลท์อะไรแบบนั้นนะ แต่ว่าแก้วจะเอากล้องตัวนี้ไปใช้ถ่ายงานจริงๆนะครับ มีลูกค้ามี budget จริงๆด้วยนะ ซึ่งมันจะรอดหรือว่ามันจะร่วง เดี๋ยวรีวิวให้ฟังครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องของดีไซน์ของตัวกล้องแล้วก็การจับถือเนาะ กล้อง Canon EOS R เจ็ด ตัวนี้เนี่ย ภาพรวมของงานดีไซน์เนี่ยมันมีความเป็นแบบ ดี เอส แอล อาร์ Lite อ่ะหรือว่ามันเหมือนกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นั่นแหละนะครับ ถ้าเราดูเผินๆเนี่ยลักษณะของการจับถือเนี่ยคล้ายกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ของ Canon มากๆนะครับ อันนี้แก้วต้องบอกก่อนนะว่าตัวแก้วเองเนี่ยจับกล้อง Canon ครั้งสุดท้ายนะครับ คือเอ่อ ห้า ดี Mark โฟร์ แล้วก็ Canon หก ดี Mark ทู นะครับ ซึ่งก็ยังเป็น ดี เอส แอล อาร์ อยู่ยังไม่เคยใช้กล้อง Canon ที่เป็น mirrorless เลยนะครับ ก็เลยทำให้การปรับตัวมาจับกล้องตัวนี้ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกหรือว่ายากอะไรอย่างใดนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะ ตัวกล้องที่แก้วใช้งานอยู่เป็นประจำเนี่ย ทั้งกล้องที่ถ่ายคลิปนี้อยู่นะครับ ก็คือ Fujifilm เอ็กซ์ ที สี่ นะครับ แล้วก็กล้องสำรองอีกหนึ่งตัวของแก้วก็คือ Fujifilm เอ็กซ์ เอช วัน ตัวนี้นะครับ ทุกตัวจะมี grip ที่สามารถแบบจับถือได้ค่อนข้างสะดวกแบบนี้ให้มาหมดเลยนะครับ เพราะว่าแก้วเองเนี่ยค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเรื่องของ grip ในการจับถือค่อนข้างมากนะครับ ในหลายๆโอกาสเราไม่ได้มีโอกาสจะเอามือสองข้างเนี่ยมาประคองในการถ่ายภาพเนี่ยได้แบบสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ การจับ grip ตรงนี้แล้วถ่ายภาพได้ด้วยมือเดียวเนี่ยจะเป็นอะไรที่แก้วค่อนข้างให้ความสำคัญค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ Canon EOS R เจ็ด ตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูที่งานประกอบของตัว body กล้องกันมานะครับสำหรับ Canon EOS R เจ็ด ตัวนี้เนี่ย คือสำหรับแก้วเองเนี่ยแก้วรู้สึกว่ามันก็แน่นหนาดี ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันดู cheap หรือว่ามันดูเป็นของเล่นกองแก๊งอะไรแบบนั้นเลยนะ แต่ว่าเอากล้องตัวนี้ไปให้เพื่อนๆที่เคยใช้ Canon ที่เป็นแบบ ดี เอส แอล อาร์ ใน generation ก่อนๆ หรือว่าคนที่ใช้ Canon EOS อาร์ ห้า อาร์ หก อะไรแบบนั้นนะเขาบอกว่าเขาสามารถจะรู้สึกได้ถึงความต่างประมาณหนึ่งว่าเอ้ยมันไม่ได้แข็งแรงเท่ากับรุ่นท็อปของปัจจุบัน แล้วก็รุ่นที่แบบว่าถึกทนของแบบ Canon ในยุคก่อนๆอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้โอเค แก้วไม่รู้สึกว่ามันจะดูเปราะบางอะไรแต่อย่างใดนะครับอ่ะทีนี้เรามาต่อกันที่ปุ่มสั่งงานรอบๆตัวกล้องกันมานะครับ ต้องบอกว่าในเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งจุดที่แก้วค่อนข้างโอเค แล้วก็จุดที่แก้วรู้สึกว่ายังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับ เรื่องแรกเลยก็คือตัวปุ่มเปิดปิดตัวกล้องเนี่ย อันนี้คือจุดที่แก้วรู้สึกว่าเขาทำได้ดีนะครับ อยู่ทางด้านมุมขวาของตัวด้านบนของตัวกล้องนะครับ กดหนึ่งครั้งเป็นภาพนิ่ง กดอีกหนึ่งครั้งเป็นภาพเคลื่อนไหวหรือว่าเป็นวิดีโอนะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็ muscle memory ของเราเนี่ยสามารถที่จะจดจำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ในเรื่องของปุ่มในการอัดวิดีโอก็อยู่ด้านบนเหมือนกันนะครับ ข้างๆของปุ่ม ไอ เอส โอ นะ ซึ่งตรงนี้แอบรู้สึกว่าอยากจะให้เอาปุ่มอัดวิดีโอเนี่ย มาอยู่ตำแหน่งแบบแถวนี้มากกว่านะครับ แยกออกจากส่วนของการตั้งค่าพวกแสงไปเลยเนี่ย จะทำให้เราค่อนข้างที่จะแยกส่วนการ command ต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่า dial ตรงนี้ ก็ไว้ปรับพวกค่า shutter speed นะครับ ส่วน f-stop อะ ดันมาอยู่ตรงนี้นะครับ แก้วรู้สึกว่าอยากให้ค่า f อะ อยู่แถวนี้มากกว่านะครับ แล้วก็อยู่คู่กับ ไอ เอส โอ ไปเลย ส่วน shutter speed อะ อยากให้มาอยู่ตรงเนี่ย circle dial ตรงนี้ที่หมุนๆได้แบบนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้แหละเป็นอีกจุดหนึ่งที่แก้วอยากบ่นนะครับ เพราะว่าจอยสติ๊กตรงนี้ที่มันอยู่ตรงกลางใกล้ๆกับตัว dial เนี่ย จริงๆแล้วตรงนี้มันเอาไว้สำหรับเลื่อนพวกจุดโฟกัสหรืออะไรพวกนั้นนะครับ แต่ดันมาอยู่ ใกล้ๆกับจุดที่เอาไว้ปรับค่า f-stop นะครับทำให้มีหลายครั้งมากๆที่แก้วใช้งานเนี่ย เวลาที่เลื่อนจุดโฟกัสเนี่ยปรากฏว่าค่า f-stop ก็เลื่อนด้วยนะครับ ถ่ายรูปมาเสร็จแล้วก็มานั่งดูเนี่ย โอ้โห ภาพมืดเฉยเลย แล้วก็มันแบบ depth หายอะไรด้วย พวกนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับ รู้สึกว่าตำแหน่งมันยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับ นอกนั้นเนี่ยแก้วรู้สึกว่าค่อนข้างโอเค ในเรื่องของปุ่มต่างๆ แล้วก็ตำแหน่งต่างๆเนี่ยโอเคมากๆนะครับ ด้านขวามือของตัวกล้องนะครับ จะเป็นที่ ใส่ เอส ดี card นะครับ ซึ่ง สามารถใส่ เอส ดี card เนี่ยได้ทั้งหมดสองใบนะครับ แล้วก็บริเวณด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ดีใจมากที่ แยกกันนะครับ บางรุ่นเนี่ยเอาช่องใส่ เอส ดี card กับช่องแบตเตอรี่ไปอยู่รวมกันเนี่ย เป็นอะไรที่แก้วเกลียดมากนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เอส ดี card เต็มต้องมานั่งแงะแบบ เวลากล้องมันอยู่บนขาตั้งกล้องอ่ะ บางอันมันจะติด plate นะครับ ไม่สามารถที่จะเปิดไอ้ตรงเนี้ยออกมาได้ง่ายนักนะ เพราะฉะนั้นก็แยกมาแบบนี้ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ อ่ะ อีกจุดหนึ่งที่อยากชมนะครับ ก็คือ จอแบบ Vario Angle แบบนี้ที่หมุนไปหมุนมาได้เนี่ย คุณภาพจอโอเคมากๆนะครับ เดี๋ยวแก้วขึ้นสเปคให้แล้วกันแก้วจำไม่ได้นะว่าสเปคความละเอียดมันเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างให้นะครับ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ย ดีมากสามารถที่จะปรับหมุนอะไรแบบนี้ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็ความหนืดของตัวแกนหมุนเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่มือไปโดนนิดๆหน่อยๆแล้วมันก็ไม่ได้เด้งไม่ได้เปลี่ยนองศาไป อันนี้ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างโอเคนะครับ สามารถที่จะพลิกแบบนี้ แล้วก็มาถ่ายตัวเองเนี่ย ได้สบายๆเลยนะครับ อันนี้เป็นจุดที่แก้วค่อนข้างชอบทีเดียวนะสำหรับกล้อง Canon EOS R เจ็ด ตัวนี้ในส่วนของจอ flip นะครับ แล้วก็ Viewfinder เนี่ยก็เป็นลักษณะแบบ อี วี เอฟ ทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้มีความแบบหวือหวาอะไรมากมายนัก แถมไอตัวช่องมองภาพเนี่ยก็ไม่ได้มีความแบบละเอียดอะไรมากมาย คือมันแค่ประมาณ สองจุดสามหก ล้าน ถือว่ามองได้ชัดเจนแต่ไม่ได้หวือหวาเท่ากับ รุ่นพี่ๆของค่ายตัวเองแล้วก็ค่ายอื่นๆนะครับ อยู่ในระดับที่ใช้งานได้เนาะ ทีนี้เรามาดูด้านซ้ายของตัวกล้องกันมานะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ของ panel ในการเชื่อมต่อต่างๆเนาะ ก็อย่างที่แก้วได้เอาไปใช้งานมาเนี่ย แก้วก็จะมีการต่อไมค์นะครับ กล้องตัวนี้ต่อไมค์ได้ช่องอยู่บนสุดเนาะ แล้วก็พอร์ตอื่นๆที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการใช้งานของทุกคนเนี่ยก็ Mini เอช ดี เอ็ม ไอ มีให้ ยู เอส บี ซี มีให้ช่องหูฟังมีให้นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะเสียบสายไปถ่ายไปได้ แล้วก็ Mini เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยสามารถเอาไปใช้ในการแบบไลฟ์ต่อเข้า โอ บี เอส Studio อะไรพวกนี้ก็ก็ทำได้นะครับสำหรับเลนส์ kit ที่สามารถซื้อคู่กับกล้อง Canon EOS R เจ็ด ตัวนี้ได้เนี่ยจะเป็น สิบแปด ร้อยห้าสิบ นะครับ f-stop อยู่ที่ สามจุดห้า ถึง หกจุดสาม นะครับ ก็ถือว่าเป็นเลนส์ช่วงที่แบบค่อนข้างครบเครื่องนะ แต่ว่าเรื่องของคุณภาพเนี่ย การซูมเนี่ยที่ สิบแปด มิลจนถึง หนึ่งร้อย มิลเนี่ยยังให้คุณภาพที่โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าพอพ้น หนึ่งร้อย มิลไปแล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกได้ถึงความฟุ้งๆ เวลาถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เลนส์ตัวนี้เนี่ยด้วยช่วงที่มันแบบ variable มาก มันสามารถถ่าย landscape portrait product ถ่ายแบบภาพท่องเที่ยวคือเป็นเลนส์สำหรับ คนอยากจะสายตัวเดียวจบอะตัวเนี้ยค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับแก้วนะ แก้วมองว่าการที่ใช้เลนส์ซูมช่วงไกลๆแบบเนี้ย เราอาจจะลด ช่วงซูมลงมาสักนิดนึง แล้วไปหาเลนส์ที่ f-stop ต่ำสักประมาณ สองจุดแปด อะไรแบบนี้น่าจะโอเคกว่านะครับ เพราะว่าเราคงไม่ได้ซูมกัน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ เราเลือกตัวที่ได้คุณภาพที่ดีขึ้นได้การรับแสงที่มากขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกว่า ถ้าเกิดจะไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนกับตัวนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามากันในเรื่องของคุณภาพในการถ่ายภาพกันบ้างนะครับสำหรับกล้อง Canon EOS R เจ็ด ตัวนี้เนี่ยเขาใช้เซ็นเซอร์ที่มีขนาด สามสิบสองจุดห้า ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งเป็นเซนเซอร์แบบ เอ พี เอส ซี นะครับ เราเห็นฟีเจอร์ต่างๆที่มันมากมายขนาดนี้ที่เขาอัดมาให้ในตัวกล้องเนี่ย แต่ตัวนี้เป็นกล้อง เอ พี เอส ซี นะครับ แต่อย่าได้ดูถูกมันนะ ไฟล์ภาพที่ได้เนี่ย ถือว่าเอาไปใช้งานต่อได้ง่ายมากๆนะครับ คุณภาพของตัวไฟล์เนี่ยก็ยังมีเอกลักษณ์ของความเป็น Canon อยู่ แล้วก็ในเรื่องของการจัดการ noise เนี่ย แก้วสามารถใช้กล้องตัวนี้ boost ไอ เอส โอ ขึ้นไปถ่ายภาพในที่แสงน้อยเนี่ย ได้สูงสุดนะ ในจุดที่แก้วรู้สึกแก้วรับได้นะ คือประมาณ เอ่อ หกพันสี่ร้อย นะครับ คือจริงๆอ่ะ น้อยมันมาตั้งแต่ช่วงประมาณ หกพัน เออ ไม่ใช่ หกพัน สามพันสองร้อย แล้ว แต่ว่ายังรับได้อยู่ เพราะว่าเวลาเอาไฟล์ไปใส่ใน Lightroom แก้วก็จะลดแบบ noise reduction นิดนึงเนี่ย มันยังไม่ได้ถึงขนาดว่าเละจนเราเห็นความเละได้ชัดเจนนะ มันยังพอแบบคงรายละเอียดเอาไว้ได้อยู่นะครับ แก้วก็เลยสามารถ boost ขึ้นไปได้ แต่ในภาพที่เราใช้ ไอ เอส โอ แบบไม่เกิน สี่ร้อย เนี่ย โห ใสกิ้งมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบบ dynamic range อะไรพวกเนี้ย เอ่อ ด้วยความที่แก้วเนี่ยใช้ Canon ตัวสุดท้ายที่เป็น full frame เนาะ พอมาจับตัวเนี้ย มันก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ เออ มันยังมีความต่างอยู่ แต่มันไม่ได้ต่างมากมายนักเมื่อเทียบกับแต่ก่อนนะครับ คือ Canon แต่ก่อนที่เป็น เอ พี เอส ซี เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบ เจ็ดร้อย ดี หรือว่าจะเป็น เจ็ด ดี Mark ทู ที่แก้วเคยใช้แต่ก่อนเนี่ย ความใสของภาพเนี่ยมันห่างกับตัวนี้พอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลืม เอ พี เอส ซี จากทาง Canon ในยุคเก่าๆไปได้เลยตัวเนี้ยคุณภาพดีกว่าเดิมเยอะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบโฟกัสต่างๆเนี่ย โอ้โห อันนี้คือแบบ ยอมจริงๆ ทั้งเรื่องของการแบบ tracking motion เวลามีการเคลื่อนที่ของวัตถุหรือว่าตัวบุคคลเนี่ย การจับ eye focus ที่แบบจิกมาก จิกทั้งคน จิกทั้งสัตว์เลย ถึงแม้ว่าแก้วจะไม่ได้ลองถ่ายสัตว์ แต่ก็เห็นที่คนอื่นๆไปลองใช้มาเนี่ย โอ้โห ดีจริงๆอ่ะ แล้วก็เวลาเอาไอ้ฟีเจอร์พวกนี้ไปใช้ในการถ่ายวิดีโอนะครับ อันนี้บอกเลยว่า ไร้ที่ติไม่มีภาพเสียเลย ไม่มีวิดีโอเสียที่แบบหลุดโฟกัสอะไรแบบนี้เลยนะครับ ใครที่จะต้องใช้งานแบบ Vlog นอกสถานที่หรือว่าถ่ายภาพนอกสถานที่ที่เป็นแบบ เอ่อภาพ portrait แล้วต้องการโฟกัสที่แม่นยำถ่ายภาพที่รวดเร็วอะไรแบบเนี้ย โฟกัสตัวเนี้ย ไว้ใจได้นะครับ ไว้ใจได้ แล้วก็ในเรื่องของการกันสั่นที่เขาให้มาแบบ ห้า แกนเนี่ย อันนี้คือ top tier แล้วนะครับ มันคือแบบกันสั่น top tier ที่สุดแล้วที่แก้วเคยจับมาในกล้อง เอ พี เอส ซี นะ โคตรนิ่งนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราซูม เวลาแก้วถ่ายภาพในที่แสงน้อยเนาะ เวลาเราซูมที่สักประมาณ หนึ่งร้อย มิลนะครับ แล้วแก้วลด shutter speed ลงมาเหลือสักประมาณ ศูนย์จุดสาม sec หรือว่า หนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อสาม อะไรแบบเนี้ย ไม่มีทางที่จะสามารถถือ handheld ถ่ายได้แน่นอนอะแต่ว่าตัวเนี้ย ถือได้นะครับ ในระยะ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะ แล้วชัตเตอร์แบบ หนึ่งต่อห้า เนี่ย คือถ้าไม่ใช่คนที่แบบมือนิ่งจริงๆ หรือว่ามีขาตั้งกล้องแล้วก็แบบเพ่งกับมันจริงๆอะยังไงก็สั่นนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยถ่ายง่ายมากใช้ slow shutter ได้แบบสะดวกมากๆนะครับ แล้วก็ไอการสั่นตัวเนี้ยเวลาไปถ่ายวิดีโอเนี่ย อยากจะซื้อมาใช้ไว้ถ่ายวิดีโอแยกเฉพาะไปเลยจริงๆ คือมันดีกว่าแบบมันดีกว่า Fuji เอ็กซ์ ที สี่ ที่แก้วใช้ถ่ายอยู่ แล้วก็ดีกว่า Fuji เอ็กซ์ เอช วัน อีก คือกล้องทุกตัวของแก้วมีกันสั่นหมดนะครับ ทั้งใช้ในการถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งเนี่ย แต่ไม่มีตัวไหนเลยที่เคยผ่านมือมาที่ perform ได้ดีเท่าตัวเนี้ย อันเนี้ย บ่นของตัวเองเลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมาเหนือจริงๆนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่ทาง Canon เน้นมากๆเลยใน Canon EOS R7 ตัวนี้นะ ก็คือเรื่องของการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ โดยสามารถจะถ่ายภาพต่อเนื่องได้ที่ความเร็วสูงสุดนะ สามสิบ ภาพต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเคลียร์ buffer เวลาถ่ายภาพไปเนี่ยก็ถือว่าเคลียร์ได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่าการเลือกการ์ดมาใช้งานเนี่ยแก้วก็อยากให้เลือกการ์ดที่เป็นแบบ เอ่อได้ความเร็วสูงๆในการเขียนไฟล์เนี่ยแก้วรู้สึกว่าน่าจะสูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยน่าจะกำลังโอเคนะครับ แล้วก็ตัวแก้วเองเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ การถ่ายภาพรัวๆเนี่ยส่วนใหญ่แก้วจะเน้น tracking แล้วก็ถ่ายทีละภาพลักษณะแบบนั้นมากกว่านะครับ พวก auto focus แบบปกติแล้วก็ auto focus แบบ servo เนี่ยโอ้โหทำงานได้แบบ รักเลยนะครับ กล้องตัวนี้นะอ่ะพอเรื่องจากการถ่ายภาพรัวไปแล้วเนี่ยก็จะมาเรื่องของวิดีโอกันแล้วนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยตามสเปควิดีโอนะครับ มันสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดเนี่ยเป็นแบบ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ frame rate สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ ถ้าเป็น Full เอช ดี frame rate สูงสุดจะได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ แต่ว่า โฟร์ เค ของเขาเนี่ย มันเป็น down sampling จาก เจ็ดจุดสอง เค ลงมาเป็น โฟร์ เค นะครับทำให้ในเรื่องของ bitrate แล้วก็ detail ที่มันถูกบีบอัดเข้ามาในไฟล์เนี่ย จะเยอะมากๆ คมชัดมากๆนะครับทำให้ไฟล์ของเอ่อวิดีโอของ Canon เนี่ย เวลาแก้วถ่ายมาทำลงช่อง YouTube แก้วจะถ่ายเป็นไฟล์ Log เป็น C-Log ของทาง Canon นะครับ เมื่อเอามาเทียบกับไฟล์ Log ของทาง Fuji ใน bitrate ระดับเท่ากันเนี่ย ตัวนี้ใช้พลังเครื่องในการประมวลผลเนี่ยสูงกว่าพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายวิดีโอด้วยกล้อง Canon เนี่ย ขอให้เราแน่ใจว่า เครื่องที่เราใช้ในการตัดต่อหรือว่าเครื่องที่เราใช้ในการ process ตัววิดีโอเนี่ยมัน run ไฟล์นี้ไหวนะ ถ้าสมมุติว่ามัน run ไม่ไหวเนี่ยอาจจะถ่ายที่โหมดปกติก็ได้ไม่ต้องถ่าย Log ก็ได้นะครับ เลือกความละเอียดไม่ต้องสูงมากนักเนาะ เพราะอย่างแก้วถ่าย โฟร์ เค ไอ พี บี ปกติเนี่ยโอ้โห preview แทบไม่ได้นะครับ เวลากด preview เนี่ยโหเครื่องแทบจะแบบ ไม่ไหวแล้วอะคือเครื่องที่แก้วใช้เนี่ยเป็น Intel Gen เก้า นะครับ แล้วก็การ์ดจอที่ใช้ในการตัดต่อเนี่ยจะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ โอ ซี นะครับ ก็แทบจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็เลยจะต้องถ่ายที่ไฟล์ Log แบบ ไอ พี บี Lite นะครับ ซึ่งก็จะมีขนาดไฟล์ที่เล็กกว่า แต่ว่าคุณภาพของ detail เนี่ยแก้วยังรู้สึกว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าประทับใจแล้วก็รับได้นะ อย่างคลิปที่แก้วทำรีวิว Xiaomi สิบสอง เอส Ultra เนี่ยใช้ กล้องตัวนี้ถ่ายทั้งหมดเลยนะครับ ก็ลองไปเปิดตัวอย่างดูได้แบบเต็มๆนะ แก้วจะขึ้นตัวอย่างแบบสั้นๆให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า Quality ของไฟล์วิดีโอหลังจากก่อน grading แล้วก็หลัง grading เนี่ยมันออกมาประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่แก้วว่าเท่มากและเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ก็คือ Auto Leveling นั่นเองนะครับ เวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมีการเอนตัวกล้องไปมาทำให้ภาพเนี่ยมันเกิดอาการเอียงโดยที่เราไม่รู้ตัวเกิดขึ้นได้นะครับ ทาง Canon เนี่ยก็ได้ใช้ประโยชน์จากตัวกันสั่น ห้า แกนของเขาเนี่ยแล้วก็คอยปรับการแบบว่าเอียงของตัวเซนเซอร์เนี่ยไปตามกับองศาที่เราตั้งเอาไว้นะครับทำให้โอกาสที่เราจะถ่ายภาพเอียงเส้นขอบฟ้าเบี้ยวเวลาถ่ายภาพ landscape เนี่ยน้อยลงไปเยอะมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นจุดที่สามารถจะใช้งานได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะ เราสามารถที่จะเปิดปิด Auto Leveling เนี่ยได้ที่ตัวปุ่มตรงนี้เลยง่ายๆนะครับเนี่ยกดแค่ตรงนี้สามารถที่จะเปิดปิดได้เลยไม่ต้องแบบวุ่นวายไปเข้า setting เมนูด้านในอะไรมากมายเลย เพราะว่าบางครั้งเราก็อยากจะเอียงกล้องถ่ายภาพให้ได้แบบมุมที่ดูแปลกตาแล้วก็เท่ๆใช่ไหมไม่ได้อยากจะตรงเป๊ะตลอดเวลาใช่ไหมครับ ก็สามารถที่จะ control จุดนี้ได้ง่ายๆตรงนี้เลยครับ สรุปภาพรวมการใช้งานกล้อง Canon EOS R เจ็ด ตัวนี้ของแก้วตลอดระยะเวลา เจ็ด วันนะครับ กับหลากหลาย situation มากๆนะ มันจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า จุดที่แก้วรู้สึกว่าค่อนข้างเหมาะกับการใช้งานของแก้วนะครับ จุดแรกเลยก็คือไฟล์ภาพที่ใหญ่สะใจมากๆนะครับ บนเซ็นเซอร์แบบ สามสิบสองจุดห้า ล้านพิกเซลเนี่ย เอามา crop ใช้งานต่อได้สบายมากๆนะครับ จุดที่สองนะครับก็คือเรื่องของการสั่นที่ทำงานได้ดีทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอแบบ ไร้ที่ติเลย ไม่รู้จะหาคำไหนมาชมได้มากมายกว่านี้ นี่น่าจะเป็น เอ พี เอส ซี ที่กันสั่นดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อการจัดการ noise ใน ไอ เอส โอ สูงๆเนี่ยสามารถทำให้เราถ่ายภาพได้แบบ ถึงแม้ว่าจะใช้เลนส์ kit ที่ f-stop ไม่ได้กว้างมากเนี่ย ก็ยังทำให้ไฟล์ภาพได้คุณภาพที่ใสแล้วก็ดูดีอยู่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องชมเลยนะครับ ก็คือเรื่องของระบบโฟกัสที่แบบ เออ Canon ขอเอามาใส่ฟูจิมั่งได้ไหม <laughs> แต่ก่อนเนี่ยเราจะรู้สึกว่ากล้อง Canon เรื่องระบบโฟกัสเป็นรอง Sony ใช่ไหม แต่ว่าณปัจจุบันนะครับ อย่าได้ดูถูกนะครับ โคตรดี ดีจริงๆ ทั้งแบบโฟกัสแบบปกติ โฟกัสต่อเนื่อง โฟกัสแบบ servo ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งเนี่ยคือสุดจริงๆนะครับ เวลาใช้ Burst Mode แล้วก็ใช้โฟกัส servo ต่อต่อต่อเนื่องกันไปด้วยเนี่ย น้อยครั้งจริงๆที่แบบ ภาพมันจะเสียหรือว่าภาพมันจะ out focus นะ อันนี้คือแบบยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลย Canon นะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของ Canon EOS R เจ็ด เนี่ย คือก้อนใหญ่มากๆนะครับ สามารถจะถ่ายรูปได้แบบเกือบเกือบเจ็ดร้อย รูปกันเลยทีเดียวนะครับ การจะเอากล้องตัวนี้ไปใช้งานลุยป่าแบบพกแบตเข้าไปแล้วก็ไปถ่ายภาพสัตว์ต่อเนื่องทั้งวันเนี่ย ค่อนข้างเหมาะมากๆ แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ ถ้าเกิดใครอยากจะทำ YouTube นะครับ หรือว่า ถ่ายวิดีโอรับงานอะไรพวกนี้แบตเตอรี่ตัวนี้สามารถจะถ่าย โฟร์ เค ได้ยาวเลยนะ ชั่วโมงครึ่ง โดยที่แบตไม่หมด เมมเต็มก่อนแบตหมดอ่ะ อันนี้คือแบบยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็ถูกใจแก้วมากๆเลยครับสำหรับราคาค่าตัวของ Canon EOS R เจ็ด ตัวนี้นะครับ ถ้ารวมเลนส์ kit ตัวนี้จะอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ โดยประมาณนะ ไม่รวมกับโปรโมชั่นต่างๆที่เขามีในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็บอดี้เปล่าจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บางคนจะรู้สึกว่าโหกล้อง เอ พี เอส ซี ยุคนี้ ราคาดูเดือดทีเดียวนะครับ แต่แก้วจะบอกว่ากับฟีเจอร์ที่เขาให้กับสิ่งที่เราจะได้จากกล้องตัวนี้เนี่ย ฟีเจอร์มันก็เทียบเท่ากับกล้อง Full Frame ระดับ Professional แล้วครับ มันแค่แบบใช้เซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี เท่านั้นเองนะ ก็ใครที่สนใจกล้องตัวนี้อยากจะเอามาใช้งานทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเนี่ยแก้วบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ จริงๆ ไม่ผิดหวังจริงๆ ขนาดคนที่ใช้กล้อง flagship จากแบรนด์อื่นอยู่มาจับตัวนี้เนี่ย โอ้โห ยังแอบอยากได้เลยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ